การใช้คำสั่ง Linux เพื่อดูแลระบบ ตอนชุดคำสั่งสำหรับการแสดงผลไฟล์ข้อความ คำสั่ง cat ใช้สำหรับแสดงข้อความที่อยู่ใน text file วิธีใช้คำสั่ง cat ให้พิมพ์ cat เว้นวรรคตามด้วยชื่อไฟล์ที่ต้องการ ข้อความที่อยู่ในไฟล์ดังกล่าวทั้งหมดจะปรากฏขึ้นมา คำสั่ง more ใช้สำหรับแสดงข้อความที่อยู่ใน text file ซึ่งจะสามารถแบ่งช่วงในการดูข้อความได้ พิมพ์คำสั่ง more ตามด้วยชื่อไฟล์ที่ต้องการ ข้อความที่อยู่ในไฟล์จะปรากฏขึ้นมา โดยเราสามารถดูเป็นช่วงๆได้ด้วยการกดลูกศรลงหรือ Enter เพื่อเลื่อนดูข้อความที่อยู่ในช่วงถัดไป หากต้องการออกจากโปรแกรม more ให้กด Q คำสั่ง less จะคล้ายกับคำสั่ง more แต่เราจะสามารถเลื่อนดูข้อมูลย้อนกลับได้ พิมพ์ less ตามด้วยไฟล์ข้อความที่ต้องการ ข้อมูลจะแสดงออกมาเป็นช่วง โดยเราสามารถกดลูกศรลงเพื่อดูส่วนถัดไปได้ และสามารถกดลูกศรขึ้นเพื่อเลื่อนดูข้อมูลย้อนกลับ การออกจากโปรแกรม less ให้กดปุ่ม Q คำสั่ง grep ใช้สั่งให้แสดงข้อความเฉพาะบรรทัดที่ต้องการ ลองสั่ง more เพื่อดูข้อความที่อยู่ใน text file จากไฟล์ตัวอย่างจะเห็นว่ามีบางบรรทัดที่เขียนว่า gnu/linux เราจะลองใช้คำสั่ง grep เพื่อดึงข้อความเฉพาะบรรทัดดังกล่าวออกมา พิมพ์คำสั่ง grep เว้นวรรค gnu/linux ตามด้วยไฟล์ข้อความที่ต้องการ จะพบว่าข้อความในบรรทัดที่ประกอบด้วยคำดังกล่าวจะปรากฏขึ้นมา เราสามารถสั่งให้ grep แสดงหมายเลขบรรทัดประกอบได้ด้วย Option N จะเห็นว่าจะมีหมายเลขบรรทัดประกอบอยู่ด้านหน้าของแต่ละบรรทัด คำสั่ง head ใช้สั่งให้แสดงส่วนหัวของไฟล์ข้อความ พิมพ์คำสั่ง head ตามด้วยชื่อไฟล์ข้อความที่ต้องการ ข้อความในไฟล์ดังกล่าวจะปรากฏขึ้นมาจำนวน 10 บรรทัด ซึ่งเป็นค่าปริยายของคำสั่ง head เราสามารถระบุจำนวนบรรทัดที่ต้องการให้แสดงได้ด้วย Option N ตามด้วยจำนวนบรรทัดตามที่ต้องการ ตามตัวอย่างจะทดลองใช้ Option N ตามด้วยจำนวนบรรทัดที่ 5 บรรทัด จะพบว่าจำนวนข้อความในส่วนหัวของไฟล์ที่ต้องการจะแสดงขึ้นมาเป็นจำนวน 5 บรรทัด คำสั่ง tail ใช้สำหรับแสดงส่วนหางของไฟล์ข้อความ พิมพ์ tail ตามด้วยชื่อไฟล์ข้อความที่ต้องการ ข้อความในส่วนท้ายของไฟล์จะปรากฏขึ้นมาเป็นจำนวน 10 บรรทัด ซึ่งเป็นค่าปริยายของคำสั่ง tail เราสามารถใช้ Option N ได้เช่นเดียวกับคำสั่ง head ตามตัวอย่างจะทดลองใช้ Option N เป็นจำนวน 5 บรรทัด จะพบว่าส่วนท้ายของไฟล์ข้อความที่ต้องการจะแสดงออกมาเป็นจำนวน 5 บรรทัด